สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเกาะติดสถานการณ์กันสดๆตอนนี้เลยนะคะ สวัสดีนะคะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้ นะคะเจ้าหน้าที่นะคะได้ผูกตัวเองนะคะแล้วก็โรยตัวมาเพื่อที่จะนำเชือกนะคะมาผูกกับรถที่อยู่ตรงนี้นะคะซึ่งตั้งแต่แรกที่เราเห็นคลิปกันรถคันนี้ โชคดีนะคะที่ยังไม่ตกลงไปในหลุมค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังที่จะผูกนะคะผูกเชือกไว้กับรถแล้วก็จะมีการนำรถเครนนะคะยกรถคันนี้ออกมาค่ะ ตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ คุณผู้ชมภาพและเสียงชัดเจนไหมคะนี่ค่ะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนนะคะเป็นพี่กู้ภัยเนี่ยกำลังผูกเชือกกับตัวรถ ด้านนู้นอยู่นะคะ ภาพและเสียงชัดเจนค่ะ ตอนนี้จันเราเกาะติดสถานการณ์กันสดๆนะคะ เพื่อให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน รถคันนี้ก็เป็นรถที่เราลุ้นกันนะว่าเอ๊ะมันจะตกไหมมันจะตกไหมเพราะว่าหลังจากที่ดินมันถนนมันทรุดลงไปแล้วอะค่ะ รถคันนี้เองก็ยังอยู่แบบนี้นะแล้วหลังจากเกิดเหตุมันก็ ดินมันก็สไลด์ลงเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่ารถคันนี้ยังโชคดีที่ยังไม่ตกลงไป ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังที่จะ กู้รถคันนี้นะคะออกมาก่อนคุณผู้ชม ในรถไม่มีคนนะคะ นี่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกำลัง โรยตัวลงมาแล้วค่ะ ชัดเจนนะคะ สวัสดี 18,000 คนนะคะ ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่คุณผู้ชมค่ะภารกิจนี้ต้องบอกว่าเสี่ยงมากๆนะคะ นี่เป็นการยกรถคันนี้ขึ้นนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูสถานการณ์สดๆตอนนี้นี่เจ้าหน้าที่โรยตัวลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่วยกันผูกรถ รอบคันอยู่นะคะ แล้วก็ แวบให้คุณผู้ชมดูรถเครนนี่คือจะเป็นรถเครนที่ใช้ยกรถคันนี้ขึ้นค่ะ อ่ะกลับมาต่อค่ะ เอาใจช่วยนะคะคุณผู้ชมเอาใจช่วยค่ะ โอ้ คุณผู้ชมดูนะคะตอนนี้จุดที่พี่เขายืนไม่มีพื้นนะคะ ตอนนี้จุดไม่ได้ยืนสิจุดที่พี่เขาลอยอยู่ตอนนี้ไม่มีพื้นนะคะพี่เขาต้องเปิดประตูรถเพื่อเข้าไป ผูกเชือกด้านในนะคะ ลุ้นมากคุณผู้ชมส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะ โอ้ย ใจสั่นตรงนี้ พออยู่หน้างานใจสั่นนะคะ นี่เป็นภารกิจที่เสี่ยงมากๆค่ะแต่ว่าพี่เขาก็มีการ safety กัน ลุ้นโอ้ยตอนนี้สั่นมือก็สั่น เนี่ยเพราะว่าจุดที่พี่เขาลอยตัวอยู่มันไม่มีพื้นที่จะเอาไว้ยืนนะคะ ใจสั่นใจสั่น เจ้าของรถนะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในรถนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าไม่มีข้อมูลว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยรถคันนี้ เจ้าของเขาวิ่งหนีไปทันหรือว่ายังไงนะคะแต่ว่าเบื้องต้นนะตอนนี้คือไม่มีรายงานยอดผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีรายงานยอดผู้ที่เสียชีวิตนะคะ สวัสดี 30,000 คนนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้ค่ะ ภาพและเสียงชัดเจนนะคะคุณผู้ชมลุ้นมากคุณผู้ชมตอนนี้ยืนอยู่หน้างานพลอยมือสั่นไปหมดละ ยิ่งเนี่ยยิ่งเห็นพี่เขาลอยตัวขึ้นมาแล้ว เราด้านล่างไม่มีพื้นให้เขายืนนะคะ ตอนนี้กำลัง นี่ค่ะกำลังที่จะใช้ ผ้าสีแดงพลอยไม่มั่นใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ กำลังเนี่ยค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าเป็นเชือกแล้วกันใช้เชือกสีแดงพันรอบรถนะคะแล้วก็ใช้รถเครนเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้สัญญาณขาดไปตอนนี้กลับมาแล้วหรือยังคะ ตอนนี้กำลัง คอยลุ้น ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะภารกิจนี้เสี่ยงจริงๆคุณผู้ชม ชัดมากๆโอเคขอบคุณค่ะ อีจันก็พยายามที่จะ เกาะติดรายงานสดให้กับคุณผู้ชมได้ดูสถานการณ์สดๆนะตอนนี้นะคะ กลับมาแล้วโอเคค่ะคุณผู้ชมขออภัยเมื่อสักครู่นี้สัญญาณหลุดไปนะคะมีสายโทรเข้ามา ใครดูไลฟ์อยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรหาพลอยนะคะ กำลังไลฟ์สดให้ลูกเพจได้ติดตามอยู่ เสียงภาพชัดโอเคค่ะ ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะซึ่งรถคันนี้ต้องยกไปก่อนคุณผู้ชมค่ะเพื่อง่ายต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ โหรถคันนี้ตอนแรกที่เราดูคลิปกันตั้งแต่แรกเนาะเป็นรถที่แบบถนนมันทรุดลงไปแล้วอะค่ะแต่ว่ารถมันก็ยังอยู่แบบนี้คุณผู้ชมถือว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ถนนตรงจุดที่รถจอดอยู่เนี่ย เป็นจุดที่แข็งแรงนะคะเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า รอบๆของตัวรถนะคะรอบๆของถนนนะมันทรุดลงไปหมดเลยมีเพียงแต่ตรงจุดตรงกลางที่รถจอดอยู่อะค่ะมันไม่ได้ทรุดลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นรถเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกิดเหตุตั้งแต่7 โมงแล้วค่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว11 โมง 7 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง 4 ชั่วโมงรถยังจอดอยู่แบบนี้แต่ว่า ก็ ในอนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับการที่ พื้นตรงนี้มันทรุดและทำให้รถเนี่ยมันไหลลงไปในท่อนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าล้อ ด้านหลังคุณผู้ชมค่ะจะเห็นล้อด้านหลังเนี่ยก็เขาเรียกว่าเกยออกมาแล้วอะค่ะ สัญญาณชัดมากขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะคุณผู้ชม
กำลังยกรถอยู่เลยกำลังยกรถ
จะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ นี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ผูกรถรอบคันแล้วนะคะมีการใช้เชือกแล้วก็ใช้ เส้นสีแดงๆนี่นะคะ ลุ้นมากทะเบียนรถยังไม่ทราบเลยค่ะ ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ก่อนดีกว่านะคะ ส่วนทะเบียนรถต่างๆก็น่าจะมีการเปิดเผยในภายหลัง ณตอนนี้คือ มือสั่นมากคุณผู้ชมค่ะขออภัยนะคะถ้าภาพไม่นิ่งเพราะว่าลุ้นจริงๆค่ะหน้างานตอนนี้ค่ะ ตอนนี้มีพี่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังเนี่ยค่ะ ดันเชือก ดันตัวขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงอยู่ฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นจะมีถนนให้ได้ยืนอยู่พี่เขาก็ยืนบนถนนแล้วก็กำลังหาจุดที่ผูกนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ครับ
โอ้ยมือสั่นมาก ผู้ว่าชัชชาติรายงานเหตุนะคะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะกล้องชัดมากค่ะขอบคุณค่ะรายงานสดจาก iPhone 13 นะคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ มีใครเป็นอะไรไหม ผู้ว่าชัชชาติรายงานว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ ลุ้นคุณผู้ชมค่ะลุ้นมากเพราะว่าตอนนี้ ดูการทำงานนะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาโรยตัวเพื่อที่จะ ไปผูก เชือกกับรถนะคะรถคันนี้ก็เห็นมาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้4 ชั่วโมงก็ยังจอดอยู่แบบนี้ถือว่าโชคดีที่ตรงจุดที่รถจอดอยู่เนี่ยมันไม่ทรุดลงไปนะคะแต่ว่าบริเวณรอบๆข้างของจุดที่รถจอดมันทรุดไปหมดแล้วค่ะดังนั้นนี่ก็เป็นภารกิจ ที่จะนำรถขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อง่ายต่อการทำงานในขั้นตอนต่อไปของทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้ก็ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เยอะๆนะคะคุณผู้ชม ขอดูเครนหน่อยสักครู่นะคะ นี่จะเป็นตัวเครนนะคะที่จะใช้ ยกรถค่ะ จากที่เห็นจะมี เครนอยู่2ตัวด้วยกันนะคะ มีรถหล่นลงไป จากที่เห็นในคลิปที่อีจันนำเสนอข่าวไปมีรถ1คันนะคะที่พอมัน ถนนมันทรุดซ้ำเนี่ยรถจากที่จอดอยู่เฉยๆค่ะมันก็ถลายลงไป ตื่นเต้นค่ะตอนนี้ลุ้นมากคุณผู้ชมมือสั่นจริงๆค่ะ ดูไปลุ้นไปตัวอาคารเสียหายไหมตัวอาคารฝั่งโรงพยาบาลนะคะฝั่งอาคารทีปังกรที่อยู่ อาคารทีปังกรคืออยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมคืออยู่ตรงจุดเกิดใกล้ๆจุดเกิดเหตุเลยก็ได้มีการอพยพผู้ป่วยไปแล้วซึ่ง ตัวอาคารเองไม่ได้รับรายงานความเสียหายนะคะแต่ ที่เห็นภาพชัดๆคือนี่ค่ะสน.สามเสนนะคะสน.สามเสนเห็นชัดเจนว่า มีได้รับความเสียหายนะคะเห็นไหมคะตรงผนังด้านนอกเนี่ยก็มีการพัง ลงมา คุณผู้ชมค่ะตอนนี้จะยกรถขึ้นแล้วนะคะ
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายรถมาฝั่งนี้นะครับ ขอความกรุณาขยับขึ้นไปด้านบนเลยครับ ไปอยู่หลังกลวยเลยครับ ไปอยู่ด้านหลังกลวยเลย
สักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่จะใช้พื้นที่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะเพื่อจะยกรถขึ้นมา สักครู่นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเดี๋ยวจะใช้พื้นที่ตรง ด้านหน้านี้นะคะเพื่อที่จะยกรถขึ้นมาดังนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ให้สื่อมวลชนเนี่ยถอยหลังออกมานะคะ ลุ้นมากลุ้นมากคุณผู้ชมค่ะ สวัสดี 43,000 คนนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้ค่ะ ตรงไหนคะ ตอนนี้กำลังจะ ยกรถขึ้นมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมรอสักครู่นะคะ กำลังหา มุมที่จะให้ ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆนะคะโอเคตอนนี้สื่อมวลชนก็มายืนหลังเส้นที่เจ้าหน้าที่จัดเอาไว้ให้แล้วนะคะ ลุ้น สวัสดีทุกคนนะคะ คุณผู้ชมสามารถแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ได้นะคะเพราะตรงนี้ ทีมกู้ภัยเยอะมากพี่เนยสวัสดีค่ะ โอ๊ยโทษทำไมโทษ โอเคพลอยขออนุญาตนั่งตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ พี่น้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนนะคะ พี่น้อยสวัสดีค่ะณตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนะคะตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยกำลังผูกเชือกกับรถอยู่นะคะคุณผู้ชมนี่ณตอนนี้ยังมีการผูกกันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผูกเชือกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำรถมาไว้ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ ต้องขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ทางพี่ๆเจ้าที่ก็กำลังปฏิบัติงานกันอยู่ แล้วก็จะมาอยู่แนวหลังนะคะที่เจ้าหน้าที่จัดเอาไว้ให้ในการรายงานสดตอนนี้ค่ะ จะยกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะจะยกรถขึ้นมาแล้วนะคะ ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี 38,000 คนที่รับชมตอนนี้นะคะ สรุปเหตุอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะ สำหรับเหตุการณ์ ถนนทรุดนะคะตรงหน้าโรงพยาบาลวชิระนะคะเบื้องต้นนะคะไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนหน้างานตอนนี้นะคะกำลังที่จะยกรถนะคะที่จอดอยู่ตรงกลางถนนเนี่ยขึ้นมาค่ะเพราะว่าตรงจุดนั้นก็เป็นจุดที่ถนนมันยังไม่ทรุดแต่ว่ามีโอกาสที่จะทรุดนะคะแล้วรถก็จอดอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ ตอนเกิดเหตุแล้วค่ะตั้งแต่ 7 โมงแล้วตอนนี้ผ่านไปประมาณ4 ชั่วโมงแล้วนะคะรถก็ยังจอดอยู่ที่เดิมค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการ ผูก ใช้เชือกนะคะไปผูกกับตัวรถแล้วก็จะยกรถขึ้นมา นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวของเครนนะคะเป็นเครนที่จะใช้ยกรถตอนนี้ก็ สแตนบายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือทางของสน34นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการที่จะ นำรถกระบะที่ติดอยู่ บน จุดที่ยังไม่เกิดการทรุดตัวนี่นะคะคุณผู้ชมออกจากบริเวณนี้
พี่แบงค์ พี่แบงค์
ที่
โอเคคุณผู้ชมค่ะพอย้ายมาตรงจุดนี้แล้วนะคะจะเห็นภาพชัดๆแล้วนะคะ
ที่เสียหายก็คือรถแล้วก็ทางถนนเนาะซึ่งความรับผิดชอบทั้งหมดก็จะเป็นความรับผิดชอบของ
ตรงนี้จะเห็นภาพชัดๆแล้วนะคะ ลุ้นมากตอนนี้ลุ้นมากนะคะ ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนด้วยเพราะว่ามายืนกลางแดด ลุ้นนะคะอย่าเพิ่งฮีทเครื่องตอนนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเช็คความ แข็งแรงของการมัดเชือกอยู่นะคะน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าจะต้องใช้ความรอบคอบด้วยนะคะก่อนที่จะยกรถขึ้นมา ทุกจุดที่มีการมัดเนี่ยก็จะต้องแข็งแรงที่สุดค่ะเพราะว่ารถเนี่ยก็มีน้ำหนัก สวัสดี 33,000 คนค่ะที่รับ ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ภาพชัดเจนขึ้นไหมคะคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ
การรถไฟ ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะก็มีการ
จะเริ่มยกรถขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทำการยกรถ
ยกแล้วนะคะยกแล้วนะคะ แม่เสื้อม่วง ตอนนี้นะคะกำลังยกรถขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตัวลง ลึกกว่า50
ตอนนี้ยกรถแล้วนะคะ
และตอนนี้ค่ะทางจุดค่ะขึ้นไป จุดสูงเราก็จะเห็นนะคะว่าขณะนี้นะคะตัวลึกมากจริงๆรวมถึงว่ายังมีน้ำค่ะที่ไหลออกมาจากท่ออยู่เรื่อยๆซึ่งน้ำที่ไหลออกมาจากท่อเนี่ยค่ะก็เป็น
ฝากแอดมินช่วยบล็อกหน่อยนะคะ
มีการซุดตัวลงใต้ดินซึ่งณตอนนี้ค่ะทางกรุงเทพมหานครขอความร่วมมือ หน่วยงานนะคะในการดันน้ำออกไปค่ะเพื่อให้
ตอนนี้นะคะกำลังเจ้าหน้าที่กำลังยกรถนะคะเดี๋ยวจะนำมาไว้ตรงด้านหน้านี้ค่ะ
กว้างขึ้นค่ะ
รถจะถึงแล้วนะคะรถจะถึงแล้วคุณผู้ชมสารคำชัดเจนนะคะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางรถทางเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆลำเลียงรถ มา จุดที่
ตอนนี้รถ จะถึงตรงพื้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะรถก็มาถึง ตรงด้านหน้าอาคาร ทีปังกรเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้นะคะ รถก็มาจอดตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคยกรถสำเร็จนะคะคุณผู้ชมค่ะย้ายรถจากตรงจุดตรงนู้นนะคะที่รถจอดอยู่ แล้วก็ย้ายมาตรงด้านหน้าอาคารทีปังกรนะคะ ตอนนี้ยกรถสำเร็จส่วนเจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆนะคะภารกิจนี้เสี่ยงมากแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถนะคะ ตอนนี้รถที่จอดแช่อยู่ตรงเกาะกลางถนนที่ถนนไม่ทรุดอะค่ะมาประมาณ4 ชั่วโมงตอนนี้สามารถยกรถมาไว้ได้สำเร็จแล้วนะคะ
ที่เรียบร้อยนะครับได้ นำรถขึ้นมาที่
นี่นะคะรถก็มาจอดเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ
เขาเรียกว่าโครงสร้าง เขาเรียกว่า โครงสร้าง
หน้าโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
โครงสร้างคนละส่วน ของโรงพยาบาลจะมี
ส่วนฝั่งตรงโน้นนะคะฝั่งตรงสน.สามเสนเองก็ได้รับความเสียหายคุณผู้ชมค่ะนี่จะเห็นด้านล่างของสน.นะคะก็จะเนี่ยค่ะเสาโผล่เลยค่ะ เสาอาคารโผล่เลยนะคะ
อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เป็นกำแพง
ซึ่ง
กั้น
ตำรวจที่อยู่ในสน.รวมถึงเนี่ยค่ะแฟลตตำรวจตอนนี้ก็ย้ายออกมากันหมดแล้วนะคะ ส่วนภารกิจที่เราลุ้นกันก็คือการ
อันนี้คือรถ
ยกรถ
ที่การ
ย้ายมาตรง
นะคะ
หน้าโรงพยาบาลวชิระก็สำเร็จเรียบร้อยค่ะ
ก็เห็นว่ามีรถเนี่ยค่ะบุบ หลุเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็อยู่บริเวณล้อ
นี่ก็เป็นสภาพของรถนะคะ
อยู่ที่บริเวณล้อด้าน
นี่ค่ะก็จะเห็นว่าก็จะมีสีถลอกแล้วก็ด้านข้างก็จะมีรอยบุบ นิดหน่อยคุณผู้ชมแล้วก็ รอบๆตัวรถก็จะมีเปื้อนโคลนนะคะ ซึ่งไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะตอนนี้เรายังไม่เห็นเจ้าของรถนะคะว่าอยู่ที่ไหน
ทางโรงพยาบาลวชิระนะคะขณะนี้ผู้ป่วยนอกนะคะให้ เดินทางเข้ามารับการตรวจก่อนนะคะ จาก เกรงว่า ผู้ป่วยจะมีความปลอดภัยนะคะ
ใครเป็นเจ้าของรถอะคะ เสื้อดำเจ้าของรถเหรอ
พี่
พี่สวัสดีค่ะขอคุยนิดนึง
ขอคุยด้วยนิดนึงเจ้าของรถใช่ไหม นิดเดียวพี่
นี่นะคะพี่เสื้อดำเป็นเจ้าของรถนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาถามพี่เขาว่าตอนเกิดเหตุนะคะเกิดอะไรขึ้น แต่นะตอนนี้พี่เขากำลัง พูดคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่
ครับ
น้อง
พี่คะ
พี่
1 นาทีค่ะขอ 1 นาที
ขอนาทีเดียว
น้องขอ1 นาทีจ้ะขอ1 นาที
แป๊บเดียวขอหนึ่งนาที
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เป็นรถประปาเหรอจ๊ะ อ๋อรถก่อสร้าง
อ๋อเป็นรถช่างก่อสร้างนะคะคุณผู้ชม
ยังขับได้ไหมคะ
ตอนที่พี่มามันทรุดหรือยังพี่ ครับ
นี่ตอนนี้พี่เขาก็ขึ้นไปเช็ครถนะคะว่า สภาพรถเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าเป็นรถของทีมช่างก่อสร้างค่ะ ของใคร ของพี่เหรอ อะไรนะ
เขาแจ้งว่ารถมากันไว้
อะไรนะคะ
เขาแจ้งว่ารถมากันไว้ไม่ให้รถมา แล้วก็หนีทันช่วงระหว่าง
อ๋อรถมากันเอาไว้หมายถึงว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ใช่เกิดเหตุ
รถกระบะคันนี้มากันเอาไว้
กันไม่ให้รถประชาชนผ่านไปผ่านมา
อ๋อมากันไม่ให้รถประชาชนผ่านมาอ๋อ
ใช่
ก็เลย จอดอยู่
ใช่
เป็นรถของหน่วยงานของทีม
ทีเดียว
รถ
ก่อสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือของรฟมทีมผู้รับเหมา
ก็คือเขาช่วงที่มันถล่มตอนแรกอ่ะถล่มไปแล้วแล้วเขาก็เลยรถคันนี้มาจอดขวางเอาไว้เพื่อไม่ให้ประชาชนผ่านไปผ่านมา
ก็คือมาจอดช่วงประมาณ7 โมงเช้า
ใช่ครับช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นมันยังไม่ถล่มเยอะขนาดนี้เขาก็เลยมากันเอาไว้พอมันถล่มเขาก็วิ่งหนีเลย
ที่มันเกิดเหตุ
อ๋อ
วิ่งหนีทันใช่ไหมคะ
พี่คนเมื่อกี้ก็คือคนที่อยู่กับรถตั้งแต่
ใช่ครับอยู่ตั้งแต่เริ่ม
เป็นรถช่างเหรอคะเป็นรถช่างแล้วข้างในเมื่อกี้มีตรวจสอบข้างในเจอเขายังเหลืออะไรอยู่ครบไหมคะ
เป็นรถช่าง แล้วมีรถอยู่คาปากท่ออยู่
อะไรนะคะ
มีรถเก๋งคาปากท่ออยู่
อ๋อข้างล่างแล้วเหรอคะ
รถเก๋งคาปากท่อกี่คันนะคะ
คันหนึ่งครับแล้วก็รถตำรวจเข้าไปในท่อ
อีกคันหนึ่ง
รถตำรวจ
ละ
เป็นท่อเป็นอุโมงค์รถไฟฟ้า
รถตาโล่เหรอ
ใช่
ไหลเข้าไปในท่อ
ไหลเข้าไปในท่อไปแล้วครับ
แล้วที่เป็นรถอะไรรถ
เป็นรถสีขาวรถเก๋งนะครับผมไม่รู้ว่ารถรุ่นอะไร
อ๋อเหรอคะ อ๋อแล้วเมื่อกี้มีอะไรเหลืออยู่ข้างในรถบ้างอะเมื่อกี้ที่ตรวจสอบคันเมื่อกี้
เป็นอุปกรณ์ช่างนี่
อ๋ออุปกรณ์ช่าง
คนขับอยู่ไหนคะคน ขับรถไปไหนแล้วคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ปลอดภัยครับ
อะไร
อ๋อเหมือนเขามาช่วยกันรถ ขอบคุณนะคะ
จะเอารูปรถข้างล่างไป
ค่ะ
เอา
มีไหม
แล้วลายมัน
iPhone เนี่ย iPhone นะ AirDrop เลย
สักครู่นะคะคุณผู้ชมขอรูปจาก พี่กู้ภัยอยู่นะคะ
นี่เปิดรูปภาพเลยที่ผมไม่เปิดนะ
ตอนนี้ก็สามารถยกรถที่จอดอยู่เกาะกลางออกมาได้สำเร็จนะคะซึ่งเมื่อกี้พี่กู้ภัยก็บอกว่ามีรถอยู่ด้านล่างอีกประมาณ2คันเนาะก็จะมี รถเก๋งนะคะที่อยู่ตรงปากท่อแล้วก็จะมีรถของตำรวจด้วยที่ไหลเข้าไปในท่อแล้วค่ะ
NB 1347ครับ
มีเป็นรูปไม่มีคลิปใช่ไหมคะ
นี่นะคะ
มีคลิปย้อนหลัง
มีเก่งหนึ่งรถตำรวจหนึ่ง ตอนนี้2 คัน
โอเคหมดแล้วเดี๋ยวรอรับ
พี่เนย ฟังเปิดไทยด้วยสิ ใช่ของหนูก็ยังไม่มา โหลดอยู่
มาแล้วผมมาแล้วน่าจะกำลังค่อยๆมามันหมุนเสร็จแล้ว อันนี้รับยัง
กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะนี่
โอเค ตำรวจกำลังรอ ขึ้นไหม
ไม่
นี่ไง
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
พี่เตะชื่อเอ้าเดี๋ยวกดใหม่ ขึ้นไหมจะรับไหม
โอเคขอบคุณค่ะ โอเคคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาสรุปเหตุการณ์ณตอนนี้ครั้งหนึ่งนะคะก็เมื่อกี้การยกรถ สำเร็จนะคะ รถที่จอดอยู่เกาะกลางถนนได้ข้อมูลจากพี่กู้ภัยมาว่ารถคันนั้นเป็นรถของทีมช่างนะคะซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยรถคันนี้เนี่ยคือขับมาเพื่อที่จะมาขวางทางไม่ให้รถคันอื่นเนี่ย ขับเข้ามาตรงจุดนี้นะคะซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุไปแล้วก็กลายเป็นว่ารถของพี่เขาเนี่ยก็จอดแช่เอาไว้อยู่ตรงนี้นะคะส่วนคนขับรถ สามารถหนีไปได้นะคะไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตนะคะก็เมื่อกี้ก็นำรถ ที่จอดอยู่ตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ทางทีมช่างนะคะที่เป็นเจ้าของรถเองก็ขับรถไปแล้วค่ะเพื่อไปตรวจสอบสภาพรถ เมื่อกี้พี่กู้ภัยก็บอกว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีรถอีก2คันด้วยกันนะคะก็จะมีรถเก๋งที่ตอนนี้จอดอยู่ตรงปากท่อแล้วก็จะมีรถของตำรวจซึ่งไหลเข้าไปในท่อแล้วคุณผู้ชม อ่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลานี้นะคะประมาณ 11:46 น.นะคะ โอเคคุณผู้ชมค่ะ ยังไงขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อัปเดตคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงก็จะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะคะขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามกับทางเพจอีจันนะคะสวัสดีค่ะ มีลูกเพจถามป้ายทะเบียนมีคนคอมเมนต์อยู่นะคะ